ไปลองไล่เรียงดูรถกระบะไฟฟ้าที่เปิดตัวเปิดให้จองกันมาแล้วในอเมริกา แล้วก็มีตัวไหนอยู่บ้างที่รอรับน้องใหม่อย่าง Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Lightning คุณผู้ชมครับ ตลาดรถกระบะไฟฟ้าในสหรัฐอเมริกาเดือดหนักแน่ๆนะครับ เมื่อขาใหญ่เจ้าตลาดปล่อยรถกระบะ Ford F Series รถกระบะขายดีอันดับหนึ่งในเวอร์ชันพลังงานไฟฟ้าหรือว่า EV นะครับ ออกมาในชื่อของ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Lightning ออกมาถล่มตลาด ก็ลองนึกภาพความเดือดก็น่าจะประมาณว่า Isuzu บ้านเราปล่อย D-Max เวอร์ชัน EV หรือว่าทาง Toyota ส่ง Hilux Revo EV ออกมาขายนั่นแหละครับ กลับมาสู่โลกของความเป็นจริงนะครับคุณผู้ชม เมื่อคืนที่ผ่านมา Ford Motor Company ได้ปล่อยวิดีโอทีเซอร์ Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ EV ในชื่อของตัว Lightning นะครับ รถกระบะไฟฟ้าของค่ายออกมา แม้ว่าจะไม่ได้เห็นอะไรที่ชัดเจนของตัวรถไปมากกว่าไฟหน้าที่เชื่อมกันทั้งสองฝั่ง แล้วก็กำหนดเวลาเปิดตัวอย่างเป็นทางการคือวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ที่สำนักงานใหญ่ของ Ford ในสหรัฐอเมริกานะครับ เวลา ยี่สิบเอ็ดจุดสามศูนย์ น.ตามเวลาของทางนู้นเขา ข้อมูลเพิ่มเติมที่มาจากเอกสารแถลงข่าวของ Ford ก็แจ้งว่านี่เป็นรถกระบะที่ฉลาดที่สุด เป็นนวัตกรรมที่สุดยอดที่สุดทั้งเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็สมรรถนะ นอกจากนี้ทาง Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Lightning ตัวนี้ยังสามารถจ่ายไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้า หรือว่าจ่ายไฟให้กับบ้านได้ด้วยนะครับ จะเริ่มการผลิตจริงในฤดูใบไม้ผลิปีหน้าก็จะประมาณกลางๆปี สองพันยี่สิบสองนู่นละครับ เรื่องจ่ายไฟให้กับเครื่องใช้ไฟฟ้าภายนอก หรือว่าให้กับบ้านนี้ทาง Ford เขาก็ทำได้อยู่แล้วนะครับ ในตัว เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Hybrid ที่ปล่อยออกมาขายกันก่อนหน้านี้ แต่ว่าในรอบนี้ยังไม่มีข้อมูลในเรื่องของขุมพลังแบตเตอรี่ และก็ระยะทางวิ่งของตัว Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Lightning EV ตัวนี้ก็คงต้องรอติดตามข้อมูลกันในวันเปิดตัวคือวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับ แต่ว่าก่อนหน้านี้ในปี สองพันสิบเก้า ทาง Ford ได้เคยส่งตัว Ford All Electric เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ตัว โปรโตไทป์ หรือว่าตัวต้นแบบออกมาโชว์พละกำลังลากขบวนรถไฟหนักกว่า หนึ่ง ล้านปอนด์ไปไกลกว่า หนึ่งพัน ฟุตมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของขุมพลังนี่ก็น่าจะเรียกได้ว่ามหาศาลทีเดียวนะครับ ไปลองไล่เรียงดูรถกระบะไฟฟ้าที่เปิดตัวเปิดให้จองกันมาแล้วในอเมริกา แล้วก็มีตัวไหนอยู่บ้างที่รอรับน้องใหม่อย่าง Ford เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Lightning ไล่ไปตั้งแต่ Tesla Cybertruck ของ Elon Musk นะครับ ตัวท็อปเขาก็จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัว ใช้ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ วิ่งไกล แปดร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง มีกำลังลากจูงสูงถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน ปอนด์ ทำความเร็วจาก ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมงภายในเวลา สองจุดเก้า วินาทีราคาเริ่มต้นกันที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับ คันต่อมาก็คือ จี เอ็ม ซี Hammer EV ของค่าย จี เอ็ม นะครับ ปล่อยออกมาในชื่อของ จี เอ็ม ซี Hammer EV Edition วัน ตัวท็อปที่มีการตกแต่งพิเศษก็มากับมอเตอร์ไฟฟ้า สาม ตัวให้กำลัง หนึ่งพัน แรงม้า วิ่งได้ไกลสุด ห้าร้อยหกสิบสาม กิโลเมตรต่อชาร์จ ทำความเร็วจาก ศูนย์ ถึง เก้าสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สาม วินาที ราคาเริ่มต้นกันที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ดอลลาร์ ก็ประมาณ สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาทประมาณนั้นเลยนะครับ ถัดมาก็เป็นตัว Rivian อาร์ วัน ที จากค่าย Rivian นะครับ เป็นค่ายสตาร์ทอัพรถยนต์ไฟฟ้า สัญชาติอเมริกา จะมีพละกำลังอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบสาม แรงม้า มากับมอเตอร์ไฟฟ้า สี่ ตัวเลยนะครับ วิ่งได้ไกลสุด หกร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชาร์จ ราคาค่าตัวก็เริ่มต้นกันที่ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์ หรือประมาณ สอง ล้านบาทตัวสุดท้ายที่มีการเปิดให้จองเช่นเดียวกันในอเมริกาคือตัว Lordstown Endurance EV ตัวนี้ก็จะเป็นรถกระบะไฟฟ้าคันแรกของค่าย Lordstown Motor Corporation นะครับ ค่ายสตาร์ทอัพรถยนต์ไฟฟ้า ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญอเมริกานะครับ ประมาณ หนึ่งจุดหก ล้านบาทนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็จะมากับมอเตอร์ไฟฟ้า สี่ ตัวเช่นเดียวกัน แต่ว่าจะเป็นการติดตั้งอยู่ในแต่ละล้อเลยนะครับ ได้กำลังรวมกันสูงสุด หกร้อย แรงม้า ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ ถึง เก้าสิบหก กิโลเมตร ในเวลา ห้าจุดห้า วินาที วิ่งได้ไกลสุด สี่ร้อยสอง กิโลเมตรต่อชาร์จนะครับ หลังจากการเปิดตัวของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Lightning แล้วพ่อมดรีวิวจะมาสรุปเปรียบเทียบแต่ละค่ายกันแบบชัดๆอีกครั้งนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อมดรีวิวของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีครับ